คุณผู้ชมครับรายการโหนกระแสวันนี้เป็นการพูดคุยกรณีของฟิล์มครับหนุ่มวัย 19 ปีร้องเรียนว่าเขาถูกภรรยาสาวหลอกลวงว่าตั้งครรภ์ก่อนจะไปตีสนิทกับหงแม่ลูกอ่อนที่เพิ่งคลอดลูกชื่อน้องสปายเพื่อขอนำเด็กมาแอบอ้างว่าเป็นลูกของตัวเองโดยฝ่ายหญิงสร้างเรื่องราวว่าเด็กป่วยหนักเป็นมะเร็งและเนื้องอกในสมองเพื่อหลอกขอเงินค่ารักษาจากแม่ของฟิล์มที่ทำงานอยู่ต่างประเทศรวมมูลค่าความเสียหายครั้งนี้ 7-8 แสนบาทจุดเริ่มต้นของปัญหาเกิดขึ้นเมื่อฝ่ายหญิงบอกกับฟิล์มว่าเธอนั้นตั้งท้องทำให้ฟิล์มรู้สึกดีใจและพร้อมที่จะรับผิดชอบดูแลทั้งแม่และลูกแต่ความจริงไม่มีใครล่วงรู้ว่าฝ่ายหญิงไม่ได้ตั้งท้องจริงเธอจึงหาทางออกเพื่อตบตาและทำให้ฟิล์มเชื่อว่าเธอมีลูกจริงๆวิธีการของเธอคือการไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งผ่านทาง Facebook ซึ่งเพิ่งคลอดลูกมาหมาดๆจากนั้นก็ไปขอลูกของผู้หญิงคนนั้นมาอุ้มแล้วสวมรอยบอกกับสามีตัวเองว่าเป็นลูกที่เกิดจากเธอและสามี สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าการโกหกเรื่องของลูกคือพฤติกรรมต่อมาเมื่อฝ่ายหญิงที่อ้างว่าเด็กทารกคนนั้นป่วยเป็นโรคร้ายโรคมะเร็งและจำเป็นต้องใช้เงินในการรักษาจำนวนมากเธอได้ถ่ายรูปเด็กส่งไปให้กับแม่สามีดูและอ้างว่าเนี่ยหลานป่วยเพื่อขอเงินค่ารักษาซึ่งแม่สามีที่ทำงานอยู่ในต่างประเทศก็หลงเชื่อและโอนเงินมาให้เป็นจำนวน 7-8 แสนบาทเรื่องราวทั้งหมดดำเนินมาจนกระทั่งความแตกซึ่งในรายการวันนี้มีผู้เสียหายและผู้เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยหลายท่านได้แก่แม่หงซึ่งเป็นแม่แท้ๆของน้องสปายเด็กที่ถูกนำไปแอบอ้างยายจุกเป็นแม่ของน้องหงมีฟิล์มสามีของผู้ก่อเหตุและก็ไอซ์เพื่อนสนิทของฟิล์มพร้อมด้วยทนายประยุทธ์ประเทศเสนาจากมูลนิธิทนายกองทัพธรรม เริ่มต้นรายการครับหงซึ่งเป็นแม่ตัวจริงของเด็กเล่าว่าจุดเริ่มต้นรู้จักกับฝ่ายหญิงผ่านทาง Facebook แต่เคยเห็นหน้ากันมาแล้วแถวตลาดชัยนาทและโรงพยาบาลฝ่ายหญิงเข้ามาทักทายตอนที่หงไปโรงพยาบาลและเห็นว่าหงท้องโตแล้วหลังจากหงคลอดลูกฝ่ายหญิงก็เข้ามาเยี่ยมถึงที่พฤติกรรมของฝ่ายหญิงในช่วงแรกดูมีน้ำใจมากมีการซื้อไก่ทอด KFC มาฝากและเสนอตัวช่วยเหลือเรื่องเงินทองหากหงขัดสนทำให้หงเริ่มไว้ใจฝ่ายหญิงทำดีทุกอย่างมาหาลูกของหงที่โรงพยาบาลทุกวันโทรศัพท์ถามไถ่เรื่องอาหารการกินตลอดแม้จะรู้จักกันผ่านโซเชียลเป็นหลักแต่หงก็ไม่ได้หวาดระแวงเพราะเห็นว่าฝ่ายหญิงดูเป็นคนซื่อๆและหงก็รู้จักบ้านช่องรวมถึงแม่ของฝ่ายหญิงด้วย ต่อมาลูกของหงต้องย้ายโรงพยาบาลฝ่ายหญิงได้อาสาพาไปส่งและเสนอตัวเฝ้าไข้ให้เพื่อให้หงได้กลับไปพักผ่อนอาบน้ำที่บ้านในช่วงเวลาที่หงกลับบ้านไปประมาณ 4 โมงถึง 6 โมงเย็นฝ่ายหญิงก็ฉวยโอกาสนี้สวมรอยเป็นแม่เด็กทันทีทางด้านฟิล์มสามีของฝ่ายหญิงเล่าว่าในวันนั้นภรรยาบอกเขาว่าลูกคลอดออกมาแล้วแต่ตัวยังอ่อนอยู่ฟิล์มจึงเดินทางไปที่โรงพยาบาลเพราะเข้าใจว่าเป็นลูกของตัวเองจริงๆซึ่งในความเป็นจริงแล้วหงไม่เคยรู้ว่าในช่วงที่ตนไม่อยู่ฝ่ายหญิงได้นัดแนะให้ฟิล์มมาดูตัวเด็กเพื่อตบตาว่าเนี่ยเป็นลูกของพวกเขาเมื่อหงกลับมาที่โรงพยาบาลเธอก็เจอฟิล์มอยู่ด้วยแต่ตอนนั้นเธอเข้าใจเพียงว่าฟิล์มคือแฟนของฝ่ายหญิงที่มาเยี่ยมหลานและฟิล์มก็ได้พูดคุยกับเธอว่าคิดถึงสปายจังเลยซึ่งหงตั้งชื่อลูกว่าสปายแต่ทางฝ่ายหญิงกลับไปตั้งชื่ออุปโลกให้กับลูกว่าน้องยุทธสิหรือชื่อไทยคือน้องเฟิร์สเพื่อใช้หลอกสามีฟิล์มเสริมว่าชื่อยุทธสินั้นภรรยาอ้างว่าฝรั่งเป็นคนตั้งให้หลังจากเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลฝ่ายหญิงก็ยังคงทำทีมาขอรับลูกของหงไปดูแลโดยอ้างว่าคิดถึงและอยากเอาไปนอนด้วยซึ่งหงก็อนุญาตเพราะเห็นว่าฝ่ายหญิงเคยช่วยเหลือตนและดูเป็นคนรักเด็กฝ่ายหญิงมารับมาส่งเด็กอยู่เป็นประจำบางครั้งหงติดธุระก็จะฝากลูกไว้กับฝ่ายหญิงจนกระทั่ง 17 มกราคมความจริงเริ่มปรากฏเมื่อฟิล์มโทรศัพท์มาหาหงโดยใช้ Facebook ของภรรยาและสั่งให้หงลบรูปลูกของเขาออกจากโซเชียลทันทีฟิล์มเล่าว่าเขาเข้าไปดู Facebook ของเมียแล้วเห็นหงเนี่ยเอารูปลูกของเขาไปโพสต์จึงเกิดความโมโหและทักไปต่อว่าหงเองก็งงว่าทำไมจะลงรูปตัวเองไม่ได้จนเกิดการโต้เถียงกันรุนแรงถึงขั้นจะตามมาหาเรื่องที่บ้านจังหวะนั้นหงเริ่มเอะใจและสั่งห้ามทางบ้านไม่ให้ส่งตัวน้องสปายให้กับฝ่ายหญิงอีกเด็ดขาดเพราะกลัวลูกจะไม่ปลอดภัยยายจุกแม่ของหงเล่าเสริมว่าตนเคยเตือนลูกสาวแล้วว่าให้ดูดีๆอย่าไว้ใจคนมากเกินไปแม้ฝ่ายหญิงจะดูเป็นคนดีแต่ลูกหลานเรายังเล็กไม่ควรปล่อยให้ไปกับคนอื่นมากนักซึ่งสุดท้ายก็เกิดเรื่องขึ้นจริงๆขณะที่ฟิล์มเล่าอีกนะครับว่ารู้จักกับฝ่ายหญิงทาง Facebook ครับและคบหากันประมาณ1 ปีครึ่งช่วงแรกที่คบกันฝ่ายหญิงจะมาหาแค่เสาร์อาทิตย์เพราะต้องเรียนจนกระทั่งประมาณเดือนพฤศจิกายนฝ่ายหญิงส่งรูปที่ตรวจครรภ์ขึ้น2 ขีดมาให้ดูและบอกว่าท้องฟิล์มจึงรับปากว่าจะรับผิดชอบซึ่งไอซ์เพื่อนรุ่นพี่ของฟิล์มยืนยันว่าฟิล์มได้มาปรึกษาเรื่องแฟนท้องจริงและตนได้แนะนำให้พาไปฝากครรภ์ฟิล์มเล่าว่าช่วงแรกเขาเป็นคนพาภรรยาไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแต่ฝ่ายหญิงจะเข้าไปตรวจคนเดียวและมักจะอ้างว่าสมุดฝากครรภ์อยู่กับแม่บ้างอยู่กับหมอบ้างทำให้ฟิล์มไม่เคยเห็นเอกสารยืนยันเลยอย่างไรก็ตามฟิล์มเชื่อสนิทใจว่าเมียท้องเพราะเห็นสรีระของฝ่ายหญิงเปลี่ยนแปลงไปดูอวบขึ้นท้องใหญ่ขึ้นและเขายังเคยคุยกับลูกในท้องด้วยความรัก เมื่อถึงกำหนดคลอดครับฟิล์มไปเฝ้าถึงโรงพยาบาลในช่วงกลางวันแต่พอกลางคืนแม่ของฝ่ายหญิงจะมาเปลี่ยนเวรเฝ้าแทนฟิล์มยอมรับว่าเขารู้ดีว่าแม่ของฝ่ายหญิงรู้เรื่องการโกหกนี้ด้วยเพราะแม่ฝ่ายหญิงเคยจะพาลูกไปทอทอตอนท้องได้3 เดือนในวันที่ฝ่ายหญิงอ้างว่าคลอดลูกเธอได้ไล่ให้ฟิล์มกลับบ้านแล้วตื่นเช้ามาบอกว่าลูกคลอดแล้วแต่ฟิล์มกลับไม่ได้เห็นหน้าลูกเลยโดยฝ่ายหญิงอ้างว่าลูกอยู่ในห้องฉุกเฉินและห้ามเยี่ยมเธอจัดการเรื่องต่างๆเองทั้งหมดและบอกว่าแม่ของฟิล์มอยู่ที่ฟินแลนด์เป็นคนโอนเงินทำคลอดให้เข้าบัญชีเธอโดยตรงและข้อมูลที่น่าสงสัยคือฝ่ายหญิงโพสต์ Facebook อ้างว่าลูกชื่อน้องยุทธศิคลอดวันที่ 22 สิงหาคม 68 โดยระบุรายละเอียดน้ำหนักและเวลาตกฟากครบถ้วนแต่เมื่อฟิล์มขอดูแผลผ่าคลอดฝ่ายหญิงกลับบ่ายเบี่ยงอ้างว่าอายซึ่งในความเป็นจริงน้องสปายลูกของหงคลอดวันที่ 19 ตุลาคม 68 ที่โรงพยาบาลค่ายจักรพงศ์ซึ่งเป็นคนละโรงพยาบาลและคนละช่วงเวลากับที่ฝ่ายหญิงกล่าวอ้างตลอดระยะเวลา2 เดือนหลังคลอดฟิล์มไม่เคยได้เจอลูกเลยฝ่ายหญิงอ้างว่าลูกเนี่ยไม่แข็งแรงค่าออกซิเจนต่ำต้องอยู่โรงพยาบาลตลอดและหมอห้ามเยี่ยมซึ่งฟิล์มก็เชื่อตามนั้นจนกระทั่งมาถึงเดือนพฤศจิกายนที่ลูกของหงป่วยและต้องย้ายมารักษาตัวที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรฝ่ายหญิงจึงฉวยโอกาสนี้พาลูกของหงมาแสดงตัวต่อฟิล์มว่าเป็นลูกของเขาในตอนนั้นฟิล์มดีใจมากที่ได้เห็นหน้าลูกเป็นครั้งแรกและเมื่อหงเดินเข้ามาฝ่ายหญิงก็แนะนำฟิล์มว่าหงคือพี่สาวที่รู้จักกันซึ่งจะมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงดูแลเด็กให้เพราะหงรักเด็กฟิล์มจึงหลงเชื่อว่าหงเป็นเพียงคนดูแลลูกของเขาไม่ใช่แม่ที่แท้จริงฝ่ายหญิงยังสร้างเรื่องต่อว่าลูกถ่ายเป็นเลือดต้องอยู่โรงพยาบาลต่อและให้หงเฝ้าไข้แทนโดยที่ฟิล์มต้องออกไปทำงานหลังจากลูกของหงออกจากโรงพยาบาลในช่วงวันที่9ถึง10 พฤศจิกายนฝ่ายหญิงก็ยังคงหาทางเอาเด็กมาอยู่กับตัวโดยเมื่อ 25 พฤศจิกายนหงได้ไปตั้งจุดรับบริจาคช่วยน้ำท่วมฝ่ายหญิงจึงตามไปและตื้อขอเอาลูกไปนอนด้วยที่บ้านของแม่เธอหงยอมให้ไปเพราะเห็นว่าไปบ้านแม่ที่รู้จักกันและฝ่ายหญิงก็รับปากว่าจะดูแลอย่างดีลูกของหงไปอยู่กับฝ่ายหญิงประมาณ 3-4 คืนจนหงเสร็จธุระจึงไปรับกลับแต่ทางฝั่งฟิล์มกลับได้รับข้อมูลจากภรรยาว่าลูกป่วยอีกแล้วต้องไปหาหมอและฉีดยาซึ่งฟิล์มก็ไม่ได้เจอตัวเด็กแต่แม่ของฟิล์มต้องโอนเงินมาเป็นค่ารักษาพยาบาลตลอดเรื่องราวบานปลายถึงขั้นที่ฝ่ายหญิงโกหกว่าลูกเนี่ยเป็นเนื้องอกในสมองหรือมะเร็งทั้งที่เด็กยังดูร่าเริงปกติดีเพื่อนของฟิล์มชื่อไอซ์ครับเล่าว่าฟิล์มเนี่ยโทรมาปรับทุกข์ว่าลูกต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลจุฬาแบบเร่งด่วน ไม่สามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้และต้องจ่ายเงินเองทั้งหมดฝ่ายหญิงยังอ้างว่ามีค่าใช้จ่ายพิเศษเป็นค่าตำรวจนำทางจำนวน 3,000 บาทเพื่อเปิดทางให้รถฉุกเฉินพาเด็กไปโรงพยาบาลได้เร็วขึ้นซึ่งฟิล์มก็จำใจ ต้องให้แม่โอนเงินมาจ่ายตามที่ภรรยาอ้าง เรื่องราวครับมันมาถึงจุดแตกหักเมื่อฟิล์มโทรมาหาไอซ์เพื่อนสนิทในช่วงต้นเดือนมกราคม โดยบอกว่าลูกชายถูกขโมยไปจากโรงพยาบาล ฝ่ายหญิงสร้างเรื่องว่าพยาบาลสมรู้ร่วมคิดกับแม่ของเด็ก ซึ่งเธอหมายถึงหงที่เธออ้างว่าเป็นพี่เลี้ยง ให้ขโมยเด็กไปเพื่อเรียกค่าไถ่หรือแบ่งเงินกัน ฝ่ายหญิงพยายามใส่ร้ายว่าหงเป็นคนขโมยลูกของเธอไป ทั้งที่ความจริงแล้วเด็กคือลูกของหงเอง เมื่อฟิล์มเห็นหงโพสต์รูปลูกของเขาลงใน Facebook เขาจึงทักไปต่อว่าทันที หงเล่าว่าในตอนแรกมีแชทจาก Facebook ของฝ่ายหญิงทักมา บอกว่ามีคนแฮ็ก Facebook ให้หงบล็อกเฟซของฝ่ายหญิงของฟิล์มและของพี่ชายฟิล์มให้หมด แต่หงยังไม่ทันได้บล็อก ฟิล์มก็โทรเข้ามาต่อว่าเรื่องรูปลูก หงจึงโต้กลับไปว่าเนี่ยมันลูกของเธอ จนเกิดการท้าทายให้เอาสูติบัตรมายืนยันกัน ฟิล์มถึงกับบุกไปที่บ้านของหง เพื่อจะตามลูกคืน โดยที่ฝ่ายหญิงนั่งรถไปด้วย แต่ฝ่ายหญิงกลับอ้างว่าไม่รู้ว่าบ้านหงอยู่หลังไหนทั้งที่เคยไปมาแล้ว พี่ชายของหงที่อยู่ที่บ้านต้องออกมาเจรจา และฟิล์มก็ได้พูดจารุนแรงใส่ว่าผู้หญิงคนนั้นเอาลูกเขาไปไว้ไหน สุดท้ายฟิล์มเริ่มเอะใจ และรวบรวมหลักฐานจนแน่ใจว่าถูกหลอก จึงโทรกลับไปขอโทษหง และสารภาพว่าเขารักเด็กคนนั้นมาก เพราะเข้าใจผิดว่าเป็นลูกของตน ทางด้านแม่ของฟิล์มครับ ซึ่งโฟนอินเข้ามาจากประเทศฟินแลนด์ได้เปิดเผยว่าตนเข้าใจมาตลอดว่าสปายคือหลานแท้ๆ ตั้งแต่ทราบข่าวว่าฝ่ายหญิงท้องจนคลอด ฝ่ายหญิงมักจะคุยกับแม่ของฟิล์มเองเพื่อขอเงินค่ารักษาพยาบาล โดยอ้างอาการป่วยสารพัดทั้งปอดติดเชื้อและมะเร็ง เพื่อให้แม่โอนเงินเข้าบัญชีของเธอโดยตรง แม่ของฟิล์มประเมินว่ายอดที่โอนไปทั้งหมดน่าจะร่วมล้านบาท นอกจากนี้แม่ของฟิล์มยังเปิดเผยข้อมูลสำคัญว่าฝ่ายหญิง เคยบอกว่าตนเองอายุ 17 ปีอยู่ชั้นม.5 แต่เมื่อแม่ไปถามพ่อของฝ่ายหญิงกลับได้รับคำตอบว่าเธออายุเพียง 14 ปี และอยู่ชั้นม.2 เท่านั้น ฝ่ายหญิงยังสร้างเรื่องโกหกเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลอย่างเป็นตุเป็นตะเช่น ค่าสแกนสมอง MRI ราคา 1,500 บาท และค่าเครื่องช่วยหายใจที่มีราคาสูงถึง 80,000 บาท ถึง 160,000 บาท แม่ของฟิล์มยอมรับว่าหลงเชื่อเพราะเห็นรูปเด็กที่ฝ่ายหญิงส่งมา และคิดว่าเป็นหลานที่กำลังป่วยหนักจริงๆ จึงยอมโอนเงินให้แม้จะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาก็ตาม ประเด็นที่น่าตกใจอีกหนึ่งเรื่องก็คือคลิปเสียงที่ถูกเปิดเผยในรายการ ซึ่งเป็นบทสนทนาระหว่างฟิล์มกับฝ่ายหญิง ในคลิปฟิล์มนั้นถามเธอว่าหลอกเขามาตลอดใช่ไหม ฝ่ายหญิงก็ตอบว่าใช่ และเมื่อฟิล์มถามต่อว่าแม่ของเธอเป็นคนสั่งให้มาหลอกเอาเงินแม่ของฟิล์มใช่หรือไม่ เธอก็ตอบว่าใช่ ฝ่ายหญิงอ้างในคลิปว่าแม่ของเธอเป็นคนวางแผนให้หลอก และยังบอกอีกว่าหงเป็นคนเอาลูกมาฝากเลี้ยง เพราะต้องไปหาเสียงทั้งที่เธอไม่ได้อยากรับเลี้ยง อย่างไรก็ตามในรายการนะครับ หงยืนยันว่าเรื่องการฝากลูกไม่เป็นความจริง และเธอมีหลักฐานเป็นแชทที่ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายทักมายืมเงินเธอ ทั้งค่าน้ำค่าไฟ ซึ่งหงก็ให้ยืมด้วยความสงสาร หงยืนยันความบริสุทธิ์ใจและพร้อมให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินว่าเธอไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการฉ้อโกงนี้ขณะเดียวกันครับก็มีการพาดพิงถึงแม่ของฝ่ายหญิงครับทางรายการจึงได้มีการโฟนอินสัมภาษณ์แม่ของฝ่ายหญิงหรือยายของเด็กตามที่ถูกอ้างเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงแม่ของฝ่ายหญิงยืนยันเสียงแข็งว่าเธอนั้นไม่รู้เรื่องการตั้งท้องของลูกสาวเลยเข้าใจเพียงว่าลูกสาวป่วยเป็นลำไส้อักเสบตอนที่ไปนอนโรงพยาบาลและปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนบงการให้ลูกสาวไปหลอกเงินใครพร้อมท้าให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินได้เลยแม่ของฝ่ายหญิงอ้างว่าตนเองแยกทางกับพ่อของฝ่ายหญิงและเลี้ยงลูกคนเล็กจึงไม่ค่อยรู้เรื่องราวของลูกสาวคนโตมากนักเธอยังเล่าว่าในวันที่ฟิล์มมารับลูกสาวเธอได้เตือนลูกสาวว่าถ้าฟิล์มพาไปไหนให้โทรบอกแม่แต่ลูกสาวก็เงียบหายไปส่วนเรื่องคลิปเสียงที่ลูกสาวซัดทอดว่าแม่เป็นคนสั่งการนั้นแม่ของฝ่ายหญิงอ้างว่าลูกสาวถูกฟิล์มคาดคั้นและต้องยอมไหลตามน้ำไปเพราะกลัวพี่หนุ่มกรรชัยถามย้ำเรื่องเงินจำนวนกว่า 700,000 บาทว่าหายไปไหนแม่ของฝ่ายหญิงตอบปฏิเสธว่าไม่เคยเห็นเงินจำนวนนี้และไม่รู้ว่าลูกสาวเอาไปไว้ที่ไหนเธอยืนยันว่าถ้าเห็นเงินก็คงเอามาช่วยใช้หนี้แทนลูกแล้วแต่นี่ไม่เห็นเลยในขณะที่แม่ของฟิล์มแย้งว่าฝ่ายหญิงเคยบอกว่าแม่ของเธอก็ไปกู้เงินมาช่วยค่ารักษาหลานเหมือนกันแต่แม่ของฝ่ายหญิงชี้แจงว่าเป็นเงินกู้จากสินเชื่อทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับเงินของฟิล์มนอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องแชทข่มขู่ที่แม่ของฝ่ายหญิงถูกกล่าวหาว่าจะให้แฟนใหม่มาทำร้ายฟิล์มแม่ของฝ่ายหญิงชี้แจงว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดจากการโต้เถียงกันในแชทโดยมีการใช้คำว่าคนละรูซึ่งหมายถึงแผลจากการถูกแทงแต่ฟิล์มเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเรื่องทางเพศ ในช่วงท้ายรายการครับทนายประยุทธ์ประเทศเสนาได้สรุปข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ว่ามีความผิดหลายกระทงคดีแรกคือการพรากผู้เยาว์ซึ่งฝ่ายหญิงได้พรากน้องสปายไปจากหงผู้เป็นแม่เพื่อนำไปแอบอ้างคดีที่2คือฟิล์มอาจมีความผิดฐานพรากผู้เยาว์เช่นกันเนื่องจากไปคบหากับฝ่ายหญิงที่มีอายุเพียง14ปีแม้ว่าพ่อแม่จะรับรู้หรือไม่ก็ตามคดีที่3คือแม่ของฟิล์มสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีฉ้อโกงกับฝ่ายหญิงที่หลอกลวงเงินไปและอาจมีคดีเกี่ยวข้องกับผู้สมรู้ร่วมคิดคนอื่นๆหากตรวจสอบพบเส้นทางการเงินหรือหลักฐานการบงการแม่หงยืนยันว่าจะแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดในทุกพื้นที่ที่เกี่ยวข้องส่วนแม่ของฟิล์มก็จะแจ้งความดำเนินคดีฉ้อโกงกับฝ่ายหญิงเช่นกันแต่จะไม่แจ้งความกับหงเพราะเชื่อว่าหงเป็นผู้บริสุทธิ์เรื่องราวทั้งหมดจึงจบลงด้วยการทุกฝ่ายเตรียมเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเพื่อพิสูจน์ความจริงและเรียกร้องความยุติธรรมคืนมา